แฟนๆแห่โฟกัส พระเอกดังรีบให้กำลังใจใหม่ดาวิกา จากที่ใหม่ดาวิกาถูกกล่าวหาทอดทิ้งคุณพ่อก่อนที่สาวใหม่จะออกมาชี้แจงความจริง เผยเรื่องราวที่ไม่ได้เป็นแบบที่ถูกกล่าวหา และวานนี้ ห้า กุมภาพันธ์ สาวใหม่ได้มีการโพสต์อินสตาแกรมเผยคลิปจากช่วงเวลาที่ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาวานนี้ พร้อมกับแคปชั่นที่ระบุว่า โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไป ใส่เพลงประกอบ ขอให้เธอใจดี ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามอาทิ บุ๋มปนัดดา เบนซ์ ปุณยาพร หาน่า ทัศนาวลัย ลิ้นมาลิน นอกจากนี้ที่ชาวเน็ตฮือฮามากๆก็คือ พระเอกดัง มิว สุภสิทธิ์ บอกว่า เป็นกำลังใจให้ที่สุดนะดาวิ ท่ามกลางแฟนคลับมาคอมเมนต์ต่อกันเป็นจำนวนมาก ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ